สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเฟิร์สแบกเป้หนีเที่ยวอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มารีวิวกล่องอลูมิเนียมนะฮะ เป็นปิ๊บท้าย ยี่ห้อ Motowolf นะฮะ ตัวนี้เป็น สามสิบห้า ลิตรนะครับผม งานจะเป็นอลูแท้นะ ดูจากรอย เป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีหูจับสองฝั่งนะฮะ เวลาเราถอดออกมา แล้วก็จะมีกุญแจให้นะฮะ ตัวนี้ตัวล็อกแน่นหนานะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เปิดได้ เวลาปิดก็คล้อง แล้วก็กดล็อก ประมาณนี้ แล้วก็ตัวยึดแหลกนะฮะ จะเป็นถาด ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ งาน ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กกวนใจนะฮะ ไม่เหมือนพวกถาดพลาสติกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กมาเลย แน่นหนานะฮะ ตัวนี้ใส่กับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ไม่เลยตัวรถ พอดีมากนะฮะ ไม่ใหญ่ ไม่เล็ก พอดีพอดี ในกล่องก็จะมีแถมฟองน้ำสำหรับพิงนะฮะ เป็นของ Motowolf ตรงรุ่นนะครับผม มีสองชิ้น เรามาติดเองนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สะท้อนแสง แต่จะเป็นสีเหลือง ผมไม่ชอบก็เลยหาสีขาวมาติดนะฮะ ตัวนี้ใช้มาหนึ่งปีเต็มๆนะฮะ ยังไม่เจอปัญหานะ มีน็อตร่วงไปตัวหนึ่ง อาจจะไขไม่แน่นนะ แต่น็อตที่เขาให้มาจะเป็นน็อตกันคายมาแล้วนะ เราอาจจะหากันคายมาหยอดเพิ่มอีกก็ได้นะฮะ ทุกตัวจะเป็นกันคายมาอยู่แล้วนะฮะ แต่ตัวนี้น่าจะซิ่งเกินนะ ตัวข้างในครับผม จะมี inner สีดำ ได้จะเป็นออกสีทองทองนะ สวยงามพรีเมียม ตัวนี้ยังไม่เจอปัญหาขาดอะไรนะ ใช้มาก็โอเคมากครับผม ส่วนขอบจะมีซีลยางมานะฮะ เป็นยางกันน้ำ เวลาปิดล็อกลงไป มันจะดึงลงนะ มันจะแน่นมาก กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่กันแบบเอาโยนลงน้ำนะ กันฝนได้เลย ผ่าน ข้างในก็ใส่ของได้ประมาณนี้ครับผม ขนาดผมจำไม่ได้นะ ดูจากรายละเอียดในร้านค้าออนไลน์เอาก็ได้นะ สำหรับผมคือไม่ใหญ่นะฮะ แต่ใส่ของได้แบบจุใจมากเลย เลยใส่เลยกล่องขึ้นมาได้นิดนึง แล้วก็ปิดได้ แล้วก็ข้างบนก็มัดตรงมัดเต็นท์มัดเก้าอี้ได้นะฮะ เคยมัดอยู่ก็ แข็งแรงครับผมแน่นหนา ใครหากล่องอลูมิเนียมอยู่อยากจบก็ แนะนำครับ Motowolf หรือว่าจะเป็นแบรนด์ที่แพงกว่า Motowolf ก็ได้นะฮะ น้ำหนักตัวนี้ประมาณหกกิโลนะฮะ ก็ข้อเสียเลย คือน้ำหนักเยอะแต่แข็งแรงนะฮะ โอเคครับผมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม กับช่องแบกเป้หนีเที่ยว เดี๋ยวจะหา ของสำหรับสายแคมป์นะฮะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็บรรยากาศทุ่งนานะ ที่ปทุมธานีครับผม พอดีวิ่งมาซ่อมงานก็ เจอบรรยากาศดีๆเลยมารีวิวกล่องสวยๆให้เพื่อนๆชมนะ โอเคครับไว้เป็นแนวทางครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหากล่องอลูมิเนียม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ